สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งนะครับ โยโย่อ่าก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้เนี่ยครูบอสนะครับก็มีเพลงมาให้นักเรียนได้ฟังกัน แต่ไม่ใช่ให้นักเรียนฟังเพลงเฉยๆนะครับ แล้วก็ครูบอสเนี่ยก็มีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วย นั่นก็คือ หัวท้ายตายก่อนนั่นเองอ่านักเรียนเคยดูไหมครับ อ่ะครูบอสก็จะมีเพลงเกี่ยวกับผลไม้นะครับ ให้นักเรียนฟังประกอบไปด้วย ส้ม มังคุด ลำไย กล้วย เงาะ มัน แล้วก็เผือกนั่นเองอ่ะผลไม้ชนิดไหนที่มีอยู่ในชื่อเพลงมากที่สุดและน้อยที่สุดตกรอบนะครับ นักเรียนก็ต้องหาผลไม้ที่มีจำนวนไม่มากไม่น้อยเกินไปอ่ะผู้ที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นที่จะรอดนะครับ อ่ะนักเรียนเลือกได้หรือยัง ถ้านักเรียนเลือกได้แล้วเราไปฟังกันเลยครับ
Yo What's up man? ซา เริ่ม เผือกมันกล้วยส้มเงาะมังคุดลำไยเผือกมันส้มมันเงาะส้มเผือกมังคุดลำไยมังคุดเผือกส้มกล้วยเผือกมังคุดลำไยส้มกล้วยมังคุดเผือกมันส้มเงาะส้มมันเงาะมังคุดกล้วยส้มมังคุดเผือกมันกล้วยส้มเงาะมังคุดลำไยเผือกมันส้มกล้วยมันเงาะส้มกล้วยมังคุดลำไยเผือกส้มมันส้มเงาะส้มกล้วยลำไยส้มกล้วยเผือกมังคุดลำไยส้มกล้วยมันกล้วยมันเผือกส้มเงาะส้มมังคุดเผือกมันส้มเงาะส้มมันเงาะมังคุดกล้วยส้มเผือกมันกล้วยส้มเงาะมังคุดลำไยเผือกมันส้มมันเงาะส้มกล้วยมังคุดลำไยส้มเผือกส้มมันส้มเงาะส้มกล้วยลำไยส้มกล้วยเผือกมังคุดลำไยส้มกล้วยส้มมันกล้วยมันเผือกส้มเงาะส้มมังคุดส้มเผือกมันส้มเงาะส้มมันเงาะมังคุดกล้วยส้ม
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนอ่านักเรียนคิดว่าผลไม้อันไหนเนี่ยที่จะอยู่ตรงกลางอ่าที่จะไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปครูบอสให้เวลานักเรียนคิดนะครับ อ่าเฉลย นี่ครับลำไยและส้มนั่นเองที่มีจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดนะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสนุกกันไหมเอ่ย อ่ะนักเรียนครับในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนมาในเนื้อเรื่องของดวงจันทร์ของลำเจียกในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่ห้าไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะครูบอสก็ฝากภาระงานให้นักเรียนทำด้วยอ่ะถ้านักเรียนยังไม่ทำเนี่ยก็กลับไปทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับและในวันนี้เนี่ยครูบอสจะพานักเรียนมารู้จักกับคำศัพท์ในบทเรียนเรื่องดวงจันทร์ของลำเจียกกันว่าจะมีคำว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถค้นหาคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับได้จากหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะครูบอสก็นำเสนอคำศัพท์ สิบ คำนะครับให้นักเรียนได้ดูกันว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ คำแรกค่ะนักเรียนคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย รัชนีกร อ่านว่ารัชนีกรนะครับ แปลว่าดวงจันทร์นั่นเอง คำต่อมาครับคำว่า โศกสัน โศกสัน หมายถึงเป็นทุกข์เดือดร้อนเหมือนถูกศรแทงอ่าศรคือลูกศรของธนูนั่นเองที่แทงเข้ามานะครับ จันทรุปราคาอ่านักเรียนอ่านพร้อมกันครับ จันทรุปราคา หมายถึงปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันทำให้เงาของโลกเนี่ยตกลงมาบนดวงจันทร์บางส่วนหรือทั้งหมดนั่นเองครับ มีจันทรุปราคาก็ต้องมีสุริยุปราคาอ่านพร้อมกันครับ สุริยุปราคา หมายถึงปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน ดวงจันทร์จึงบังแสงของดวงอาทิตย์ มืดเป็นบางส่วนหรือทั้งหมดนั่นเองครับ ถ้ามืดทั้งหมดเราเรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวงนั่นเองอ่าโลกก็จะมืดไปชั่วขณะเลยนะ เพราะว่า ดวงจันทร์เนี่ยบังแสงของดวงอาทิตย์นั่นเองครับ น้ำอมฤต น้ำอมฤตหมายถึงน้ำทิพย์หรือน้ำวิเศษนะครับที่ช่วยรักษาอาการต่างๆนะครับ ชัชวาล ชัชวาลหมายถึงสว่างรุ่งเรือง กันนิกา กันนิกาอ่ามีใครชื่อนี้ไหมครับ กันนิกาหมายถึงชื่อต้นไม้ขนาดเล็ก ดอกหอม กลีบขาว หลอดดอกเนี่ยสีแดง หลอดดอกเนี่ยสีแสดใช้ย้อมผ้านะครับ เหมือนในรูปเลย สัปปุรุษ สัปปุรุษหมายถึงคนที่มีศรัทธาในศาสนา เยาวมาน เยาว มานหมายถึงหญิงสาวสวยนั่นเองครับ และคำสุดท้ายครับนักเรียนคำว่าอะไรเอ่ย ขมา อ่านว่าขมานะครับ หมายถึงกล่าวคำขอโทษ อ่านักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วใช่ไหมครับครูบอสก็ขอฝากภาระงานให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสามและข้อสี่นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านักเรียนครับ ข้อสามเขาบอกว่าเขียนคำให้ถูกต้องจากคำอ่านต่อไปนี้นี่ประกอบไปด้วยห้าคำครับนักเรียนนักเรียนก็เขียนคำที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะครับและข้อสี่ เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีความหมายว่าดวงจันทร์อ่าก็จะมีคำต่างๆมากมายเลยใช่ไหมครับนักเรียนนักเรียนก็สามารถค้นหาคำเหล่านี้จาก พจนานุกรมหรือจากอินเทอร์เน็ตอ่าใน Google ก็ได้นะครับเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้รู้จักคำศัพท์ต่างๆนะครับว่ามีความหมายว่าอะไรบ้าง นี่อย่างเช่นคำว่า รัชนีกรแปลว่าดวงจันทร์ใช่ไหมครับอ่าเราเรียนไปแล้วนักเรียนก็วงกลมล้อมรอบคำนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็ขอฝากเรื่องคำศัพท์ดวงจันทร์ของลำเจียกไว้เพียงเท่านี้นะและพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับอย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูบอสลาไปแล้วขอให้มีความสุขในทุกๆวันครับสวัสดีครับ